สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะทางช่องเราเนี่ยจะพาไปดูความคืบหน้าของการทำคลองไส้ไก่ของยายหลอดนะครับเพราะว่ายายหลอดเนี่ยตอนนี้คือแกทำคลองไส้ไก่อยู่นะครับเพราะว่าเห็นบ่นว่าอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับสำหรับคลองไส้ไก่ของยายหลอดเนี่ยแกก็จะทำบริเวณสวนของแกนะครับสวนผักที่ผมพาไปชมกันวันนั้นนะครับกับป้าติ๋มนะฮะสำหรับหลักการของการทำคลองไส้ไก่ของยายหลอดเนี่ยก็คือแกจะทำตามความเข้าใจหรือว่าทำตามภูมิปัญญาของแกนะครับคือไม่ได้ศึกษามาจากไหนนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์นะครับหรือว่ามีความคิดเห็นนะครับต้องการติชมนะครับหรือว่าจะเสนอแนะยังไงนะฮะก็บอกมาได้เลยนะครับยายหลอดพร้อมรับฟังความคิดเห็นนะครับก็คือแกทำเนี่ยก็คือการลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับใครที่ต้องการเสนอแนะนะครับก็บอกมาได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับ
อ่า มาฮอดแล้วเด้อครับ ตอนนี้เราก็สิมาเบิ่งคลองไส้ไก่ของแม่หลอดเด้อครับ ไส้ไก่ไส้เป็ดอิหยังก็ว่าไป
ห้องแต่ง
เออจักสิเป็นคลองอีไสอิหยังพู้นน่ะ เลาไปขุดจนว่า
แล้วสิลมแล้ว
เลาสิล้มแล้วเลาไปขุด
เมื่อยเมื่อย
ขุดแบบลงมือเองเลยเด้อครับนี่เด้อ นี่ อั่น แม่หลอด แม่หลอดเลาก็เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งคลองไส้เป็ด คลองไส้ไก่เลา
ใส่เป็ด
อยู่สวนเลาเด้อครับเด้อ อันนี้ เป็นพื้นที่ในสวน ตอนนี้คืบหน้าไป คืบหน้าไปจักเปอร์เซ็นต์ล่ะกะว่ายายหลอด
ฮอดห้าสิบแล้วไปติ
ฮอดห้าสิบแล้วเว้ย เจ้าสิเฮ็ดฮอดไสเนี่ย
เอาก็เฮ็ดคลองเนาะก็เฮ็ดคลอง
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพอแล้ว
เออ เด้ครับ ก็สิเป็นคลอง อั่น
ฝีมือเพิ่น
จากนี้ไปฮอดพู้น โอ๊ย อันนี้น่า น่าสิบ่ทันได้ฮอดครึ่งอยู่ แม่นบ่แม่หลอด เจ้าสิฮอดบ่ฮอดไส อันนี้แหนหยังเนี่ย
แหนแดง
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 สิไปเอาปลามาปล่อยลงนี่ล่ะสิบ่สำเร็จบ่โอ
อืม แหนแดง ปลาอิหยังสิเอามาปล่อยครับเนี่ย
ปลานิล กับกุ้งกับกุ้งหอยปูปลาลงมาเอาลงมาเลี้ยงแล้วมันสิเป็นจั่งใด
อืม ครับ
ทดลอง ประสบการณ์ด้วยมือเจ้าของเอง
แม่หลอดเจ้าไปเอาความรู้มาแต่ไสเนี่ย
ความคิดอยากเฮ็ด
<laughs> คือ คือเฮ็ดไปตาม
ความคิด
เฮ็ดไปตาม อั่น ความคิดของเจ้าของมันก็เลย
แม่น
ออกมาเป็นจั่งซี้ เอ้า บ่ได้ต่อกันตั่วซั้นเนาะ หม้องนั้นมันบ่ได้ต่อกันเลย
แม่นมันมีมันก็บ่มีแรงปานนั้นเนาะ
เออ อันนี้แหนแดงนี่เขาเจ้าเอาไว้เฮ็ดหยังเนี่ย
ไม่ให้ปลากิน
เอ้า แม่นหวา
แม่น
อันนี้บ่ที่เขาเจ้าเพาะขายนั่น
แม่น
ปลาอิหยังกินนี่ครับ
หมดคุปลาฮอดไก่เป็ดไก่กินเบิด
ป๊าด
สัตว์เลี้ยงทุกชนิด
พู้นนะครับ
มักถั่วกำลังเกิด
นี่ป้าติ๋มก็เฮ็ดคือเลานี่แหน่
บ่ได้เอา
บ่มีแห้งบ่มีแห้งเบิ่งหุ่นใส่
บ่ได้เอาน้ำ
อันนี้อันนี้เจ้าขุดเองเลยบ่
กันก่อน
ขุดด้วย
ยาย
มือเจ้าของนี่นี่เด้อ
ป๊า
บ่ได้จ้างเด้อ
คนละหุ่นคนละหุ่นบ่ไหวแล้วอะ
เจ้าก็ไง่ขึ้นไง่ขึ้นไง่ขึ้นเลยเดะเนาะสันใหญ่
ไว้ลำแข้ง ไว้ลำแข้งของเจ้าของ
ป๊าด แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีปลาแม่นบ่ครับ ป๊าด แต่แม่หลอดย่างไปอ้อมไปทางพู้นบัดทีนี้ ป๊าด เฮ็ดเองเว้ยนี่แหม ขุดเองคนเดียว
แม่น
โอ๊ย อันนี้มันบ่ต่อกันเนาะ บ่เอาต้นกล้วยต้นนี้ออก <laughs>
นี่ล่ะ
มันมันน้ำมันสิบ่ขังได้ขาวตก
เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ซะก่อนเดี๋ยวสิทดลองมาไหลลงมานี่ก็สิเฮ็ดต่อไปพู้น
บ่ อันนี้คือสิขุดลงอีกอยู่แม่นบ่หรือเซาส่ำนี้
ต้องเอาน้ำใส่มันเต็ม
อันนี้ เออ
น้ำทันได้ใส่เต็มใส่ขึ้นมาแต่สาพู้น
บ่แม่นมันกว้างโพดบ่ ผมเห็นน่ะคือจั่งว่าแบบประมาณครึ่งเมตรเนี่ย
ร้านยังได้ลงไปลอย
สงกรานต์เราก็มาลงรอยในนี่เราสิเอาน้ำเต็ม
เอ้ย
สงกรานต์สิมาลอยอยู่นี่
เอาบ่
มาเด้อ
เอาแหนแดงมาลงให้ปลา คันผู้ใด อั่น คันผู้ใดมีความรู้เกี่ยวกับคลองไส้ไก่จั่งซี้ คันอยากแนะนำอิหยังก็ทักมาบอกได้เด้อครับเด้อ พร้อมพร้อมที่สิปรับปรุงนะครับ
จ้า
พร้อมที่สิปรับปรุง
แม่น
ผู้ใดมีองค์ความรู้นะครับ
เฮ็ดแบบใดจั่งสิได้ติ
เออ ว่าเฮ็ดแบบใดจั่งสิได้ เฮ็ดแบบใดจั่งสิประสบความสำเร็จอะครับ ก็แนะนำมาได้เด้อครับบ่ว่าหยัง
อีกมาอยู่เด้อหาร้านไปกิน
แนะนำมาได้บ่ว่าหยังกัน พี่เพราะว่าเนื้อที่มันหลายเลาสิขุดอ้อมสวนนี่เบิดนี่เลาว่า
แม่น
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ เลาย่างขาลอยเบิดแล้วครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เลาย่างขาลอยเบิดล่ะ อันนั้นก็ลักบักบวบเลา เลาย่างขาลอยเบิดแล้ว เพราะว่าเลาพู้นน่ะสั่วสิขุดมาได้ คือบ่จ้างคนยาย
จ้างนี่แหล้วจ้างมันก็บ่คุ้ม
อืม นี่เด้ มารอบนี้ผัก ผักเลาก็ยืนต้นใหญ่แล้วเด้อครับ แต่ว่ารอบเมื่อกี้นี่ผักเลายังอ่อนเปลี้ยเสียขาอยู่ บัดเดี๋ยวนี้ผักก็ยืนต้นแล้ว ต้นใหญ่แล้ว
มื้อแลงสิมาลอยเอา
ครับ แล้ว อันนี้ก็มาเก็บผักป้าติ๋มมากิน ผักอิหยังเกาะ ผักกาด
ตุ้ง
ผักกวางตุ้ง เก็บผักมากินเด้อครับ อันนี้อยู่ในสวนใกล้ๆคลองไส้ไก่เราเนี่ยล่ะ
ฮดไว้ฮดไว้
ครับผม อันนี้ก็คือ อ่า เสร็จแล้วเด้อครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็สิไปเบิ่งปลา ไปเอาปลา ตอนนี้เดี๋ยวออกจากสวนเราไปก่อน เดี๋ยวคลิปเอาปลา เดี๋ยว อ่า คลิปต่อไปเด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราแหน่เด้อครับ ผู้ใดมีความรู้อิหยังก็ฝากแหน่เด้อครับ แนะนำเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวัสดีค่ะ
ให้ป้าติ๋มกับป้าหลอดด้วยนะครับ